พอเป็นอย่างน้อพอเอ้ย โอ้ สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องของ PS5 ว่าผิด อยู่กับช่องของ PS5 นะครับ โอ้ยเสียงจะเข้าไมค์ไหมเนาะลืมกด อันนี้ก็เวลา5:19 5:09 นะครับ เวลาเลิกงานของใครหลายๆคนแล้วรถก็จะเยอะๆหน่อย เราก็จะมาซื้อของเข้าบ้านนิดๆหน่อยๆ ก่อนจะไปหาอะไรกิน รถมันเยอะน่ะเราก็เลยแบบ <coughs> โอ้ย ขอโทษหลายๆ นอนน้อยก็อย่างนี้แหละ พักผ่อนไม่เพียงพอมันก็สิจามๆหน่อย ตอนแรกว่าจะไปถ่ายคลิป ทำ intro ช่องใหม่เอาลงให้ดูกันก่อนนะอันนี้ ตื่นสาย วันหยุดทั้งที ทำธุระโน่นๆนี่นั่นจัดห้องจัดอะไร จนตื่นสายเลย ไม่ไหวไงก็เลยนอนพักต่อ เนี่ยก็เลย5 โมงแรงกักออกมาซื้อของต่อ นี้เราจะไปบิ๊กซี101กันนะครับ โอ้รถกี่หลายแต่ว่า โอ้ย หากใครที่โปรดไม่อย่างวะหากใครที่อีหยังวะ หากใครที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ก็ อะไรที่มันอันตรายเสี่ยงๆก็อย่าไปทำตามอย่าไปเลียนแบบผมนะครับ หรือถ้าผมใช้คำพูดไม่ดีก็ขออภัยณที่นี้ด้วย โอ้ย นอกก็ได้ จอดมันนี่แหละเอา อ๋อ น้องสกูปปี้ น้องสกูปปี้ไอ สียังวะเทาเขียววะ นี่อย่างนังผู้ใดบีบไปดังปิ๊ก โอ้ไฟเขียวเหรอเขาเข้าไป ไปเด้อครับเด้อไฟเขียว โอ้พี่ฟุตแพนด้า R15 สีแดง <coughs> พอตกเย็นทีไร น้ำมูกพัดจมูกทุกทีเลย บ่แมนแมนละบ่ ขอแทรกนะจ๊ะ เดี๋ยวว่าซื้อของเสร็จแล้วอะไรก็จะไปล้างรถนะ ก็จะล้างโซ่อยู่บ้านแต่ขอล้างรถก่อน โอ้น้ำมัน เดี๋ยวเกเท่าไหร่หายไป2 ขีดโอเคได้อยู่ เหลือเยอะอยู่เหลือเยอะอยู่ยังไม่ต้องเติมรอราคาน้ำมันลง สิลงให้บ่วะ โอ้ยรถหลายครับ ขนาดมาเส้นที่แบบว่าไม่ค่อยมีอันนี้เลยนะ ไม่ค่อยมีรถ นี่เดี๋ยวผ่านรอบบึงพระลานชัย เดี๋ยวจะมีงานงิ้วนะครับผมงานงิ้วจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่เท่าไหร่วะ วันที่เท่าไหร่วะ น่าจะวันที่4มั้ง4 ถึง 15มั้ง ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะแต่เห็นว่าสารคามมีแล้วนะ อยากไปอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าน้ำลดหรือยัง คุยกับน้องทางสารคามน้องก็บอกว่าลดแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าลดแค่ไหน ไม่ได้ส่งรูปให้กันดูเนาะ โอ้ยตกใจหมดรูปปั้นก็ได้นั่งอยู่หั่น โอ้ คนไหลตลอดรอบบึงเอ้ย คนหลายเถอะวะ เป็นแต่มาแลนแต่เนาะ มาแลนดีบ่วะ โอ้พี่ฮัก จะเลี้ยวบ่ครับ แต่ส่วนผมแทรกนะ โอ้สะพานมันใกล้เสร็จแล้วนี่ ขึ้นชะโงยสูงมาอีกอันหนึ่งเฉยๆเหรอ นึกว่าแบบมันจะมีให้เดินวนกลางน้ำอะไรอย่างงี้เห็นในรูปนะ <coughs> อย่าได้อย่าฝ่าเด้อสัว มองบ่เห็นเลยนี่ บ้า รถหลายครับ ไปข้างหน้าจะไม่เยอะกว่านี้เหรอวะ ตอนนี้ยังน้อยๆอยู่นะ ช่วงเยอะมันก็เยอะแบบมาราธอนจริงๆเลยนะมรสุมเลยนะเนี่ยรถเนี่ย โอ้โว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 ้ ถ้าขับรถอยู่ร้อยเอ็ดผมยังบอกว่า รถเยอะเลยแล้วที่ผมไม่ไปขับเลยก็คือผมจะไม่เข้าเขตกรุงเทพแน่นอน หนึ่งละผมหลงทางบ่อย สอง รถมันหลาย แล้วมันมีแต่ขับเร็วๆกันอะ เราก็ขับเร็วคนหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้ไปเร็วสู้เขาอะไรขนาดนั้นไง เขาสิไปซื้อของเขาสิฟ้าไฟแดงหรือจังไหนดี เขามังตาหลิวต้องหลิวตาตามว้าวอย่าหาเหตุนะครับผมมันบ่ดี โอ้ รีบนะครับรีบเราก็ รีบเล็กๆน้อยๆรีบน้อยๆรีบหน่อยๆ รีบแบบว่านี่ต้องมาเบรกตรงเนี้ย <coughs> โอ้ พอเป็นอย่างนั้นพอเอ้ย โอ้ ตา น่ารักน่ารักมาก โอ้น่ารักมากเลยครับ เดี๋ยว น้องสกูปปี้น่ารักมากเลยเมื่อกี้นี้ ตัวเล็กๆ เป็นตาฮักแท้นอ ชะลอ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 ให้น้องขับผ่านชะลอให้น้อง ขับผ่านโอ้ น่ารัก น่ารักจังเลยอ่ะโอ้หากเป็นแฟนใครขออภัยด้วยครับผม ตัวเล็ก พกพาสะดวก <laughs> ฮอดบิ๊กซี่จนได้เนาะเฮาก็ได้ เอารอเละๆมา โอ้ย เบื่อผมเหลือไปเนาะผมจมมาตลอดทางปานนี้เนาะรำคาญผมบ่ดอบัดนี้ คนเบิ่งก็ได้ เดี๋ยวผมเข้าไปซื้อของกันนะครับเออไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไป เลือกซื้ออะไรแล้วผมอาจสิถ่ายต่อก็ได้ ไปซื้อก่อนละหาหม่องจอดก่อน กดไลค์กดติดตามให้ผมนะเด้อเป็นกำลังใจผมโอเคเนาะ บาย